สวัสดีค่ะ สวัสดียามค่ำคืนนะคะ ยามค่ำคืนที่ออกพรรษาค่ะ คืนนี้อ่าก็หลายๆคนเนาะก็จะมีการไปจุดเทียนเฮียง หรือว่าไปปล่อยโคมไฟกันนะคะ ก็จะมีการเฉลิมฉลองออกพรรษาเนาะแต่ที่หมู่บ้านไหลกลางนะคะ คือไม่มีทั้งโคมไฟแล้วก็ไม่มีทั้งเทียนเหียงด้วยนะคะ ก็เลย วันนี้คือเป็นวันพิเศษแต่ว่าก็อยู่บ้านนะคะ นี่เลยค่ะ ดูนางเอกป้าแว่นท่าเขานอน <laughs> คือนอนแบบนี้ทำอะไรนี่ค่ะ ดูซีรีส์จากไทยนะคะอ่ะตอนนี้ก็คือดูละครจากไทยนะคะ ในวันออกพรรษานะคะ ก็ชมละครจากไทยนะคะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี หน่อยสิคะเจ้าตัวเล็ก สวัสดีค่ะ <laughs> ก็ชมละครจากไทยเรื่องแม่มานั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็นคล้ายๆเหมือนเรื่องแบบเออถ่ายทอดเกี่ยวกับลิงอะไรประมาณนี้เนาะหรือว่าน้องแก้วพูดผิดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ก็คือตอนนี้เนาะขนาดดวงจันทร์ยังไม่ออกมาให้เห็นเลยนะคะ ตอนนี้มืดไปหมดแล้วค่ะเอ่อแต่ละคนพี่ๆแต่ละคนนั้นไปทำบุญที่ไหนกันบ้างในค่ำคืนนี้หรือว่าไปที่ไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกน้อง Buakaew ด้วยนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ก็อยู่บ้านดูทีวีที่บ้านนะคะ ก็สำหรับคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกๆคน ไปที่ไหนกันบ้างทำอะไรกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกน้อง Buakaew ด้วยนะคะ